มาดูการคาดการณ์ของภาคธุรกิจในจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่เขาคิดว่าจะมีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยอยู่ที่70%ดังนั้นสงกรานต์จึงเป็นเทศกาลที่ภาคท่องเที่ยวคาดหวังผอ.การท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ตั้งเป้าว่าในช่วงวันที่ 12-16 เมษายนนี้จะมีรายได้จากการท่องเที่ยว 1,200 ล้านบาทสอบถามผู้ประกอบการตอนนี้มียอดจองห้องพักประมาณ 60-70% โดยเฉพาะโรงแรม 4-5 ดาวจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเป็นจำนวนคนที่มาจองอยู่ที่ 50-60% ค่ะ แต่ว่าก็ยอมรับนะคะว่าเรื่องของ PM 2.5 เนี่ยส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นที่จะเดินทางมาแต่พออากาศช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาดีขึ้นน่าจะทำให้การท่องเที่ยวกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งและหลังเทศกาลสงกรานต์จะมีการประเมินฝุ่นควันและก็เรื่องของภาวะเศรษฐกิจหลังสงกรานต์จากการท่องเที่ยวอีกครั้งฟังประเด็นนี้เพิ่มเติมจากผอ.ททท.จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ถ้าพูดถึงในช่วงของเดือนมีนาเมษาพฤษภาค่ะก็เป็นช่วง drop ของการเดินทางท่องเที่ยวนะคะของจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับปีนี้กับปีที่ผ่านมาหรือปี 2562 ก็ไม่ถือว่าไม่ได้แตกต่าง กันมากนักนะคะด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาโดยเฉพาะต่างชาติเองเขาก็ รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็นช่วงนี้เป็นช่วงฝุ่นควันแล้วก็ในส่วนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองนะคะเราก็ได้ มี ข้อความนะคะไปยังผู้ประกอบการ ที่เป็นที่พักโรงแรมนะคะว่าให้ดูแลนักท่องเที่ยวนะคะ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีพิธีตักน้ำทิพย์9แห่งนะคะจากวัด9แห่งนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อความเป็นสิริมงคลแต่ในส่วนของผู้ประกอบการจังหวัดเชียงใหม่มองว่าสงกรานต์ปีนี้อาจคึกคักน้อยกว่าปีก่อนๆสาเหตุจากสภาพอากาศร้อนจัดและปัญหาฝุ่นควันที่มากกว่าช่วงปกติสังเกตง่ายๆค่ะตัวเลขยอดขายที่ลดลงลูกค้าก็ไม่ออกมานั่งที่ร้านมีความกังวลเรื่องของปัญหาสุขภาพก็เลยอยากสะท้อนไปถึงภาครัฐให้จริงจังกับการแก้ปัญหาค่ะ
คนเราเดี๋ยวนี้รักสุขภาพนะ เหมือนเราเหมือนพี่อะร้อนๆนะแดดร้อนๆมีฝุ่นเยอะๆพี่อยากออกบ้านไหมล่ะ ไม่อยากออกเดี๋ยวนี้มีความอำนวยความสะดวกลูกค้าก็เลือกอำนวยความสะดวกสั่งเอา คนไม่ค่อยอยากออก ไม่รู้ว่า เบื้องบนทาง จังหวัดจะมีการ พัฒนาปรับปรุงยังไงประชาชนตัวเล็กพวกร้านค้าแล้วก็ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเชียงใหม่ฝากด้วยนะครับผมนะฮะ